ซับว่ะ
อ๋อ play it yourself ไอ้เหี้ย
อ่ะสรุปยังไงเอ้า
ตัวนี้ถูกแล้ว
งงไปหมดละ
ทับสองมึงยังไม่พออีกเหรอ
ไม่ตอนแรกมันมีไอ้ไอ้เหี้ย Rocket Raccoon มันไปหยิบตัวอื่น
Help get that vehicle to its destination.
หลังล้วงหลังล้วงสไปเดอร์แมนยังอยู่
เอานึงขอเปลี่ยนตัวก่อนเอาอันนี้มา วูล์ฟเวอรีนเพราะมันแทงเยอะกูจับมึงมาแดกนี่แหละนี่ไงบอกแล้วจับมาแดก
สไปเดอร์แมนยังอยู่ซ้ายบน
เฮ้ยสไปเดอร์แมนรอดอื้อหือรอดได้ไง
เฮล่าฟรีอยู่ข้างหลังแล้ว
โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ work ไม่ work
เฮ้ยช่วยเอ้ยฮิวหน่อย
เก็บฮิวแม่งเลยแย่งเก็บฮิว
สไปเดอร์แมนยังอยู่นะ
สามสองหนึ่งมันไม่มาเล่นกับผมเลยวะพี่
ตายไอ้เหี้ยอ้าวรอดเว้ย
ควรเยอะ อ๋อฉลามหนีฉลามหนีไอ้เฮียนี่ได้ปะเออ
ตาย น้องตายไอ้หลามไอ้หลามมุด
You're halfway there. Keep going.
ดันไวอยู่นะตอนนี้
อุ้ยเรียบร้อย
เฮล่าอยู่ข้างพี่เฮล่าอยู่บนไอ้เหี้ยเฮล่าอยู่บนหัวกูกูนึกว่าเฮล่าทีมเดียวกู
อืม
นั่นแหละแพนตีให้ติด stack ร้อยไปเรื่อยๆอ่ะแม่งเหมือนเป็นอมตะ
เฮ้ย
อ่าออกออกมาอย่างนี้ก็โดนดิออกมาอย่างนี้ก็โดนดิ
Almost there. Don't turn back now.
อ้าว
It's spider time!
เออไม่ไหวแล้วอุ้ยเกิดอุ้ยเรามีกระรอกนี่หว่า
ตายแล้วตายแล้วพี่เอาให้แล้ว
จับมาแดกแม่งเลย
เฮ้ยช่วยยิงหน่อย
เฮล่าฟรีอยู่
เหี้ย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 จะตายแน่เลยกู
โหเฮล่าโดนสองทีตายเลยเหรอ
เออแรง
ตายเลยพี่ถ้าตัวบาง
ก็แรงมาก
มันต้อง
เฮ้ยเพื่อน
ยี่ห้าวิ
มันแดก ผมดันอยู่ผมดันอยู่ อุ้ย
Vehicle reached a checkpoint. Keep up the momentum.
ผ่านมาดิผ่านมาดิ
เนี่ยมีโลกิตัวปลอมว่างๆเกโลเออตัวปลอม
เฮ้ยข้างบนข้างบนอยู่ข้างบนโลกี้ข้างบน
ไอสัตว์เอ้ยแม่งหนีเลยเจอกู
มีคนดันรถอยู่เนาะทีมเรา
ไอ้เฮียตก
คิวหน่อย โอ้โอ้ไม่มีเหี้ยอ้าวชุบฉวย
จับมาแดกตรงนี้มาอยู่ด้วยกันดิอืม
venom ตาย
โอ้ยช่วย
น้ำตาแล้ว
ดันไม่ได้เลยเฮียติดเพนนี่พาร์เกอร์อะ
ไม่ได้เหรอผมจัดเอง จับมาให้ตัวหนึ่ง นี่ไง
สวยสเตอร์โกตาย
You're halfway there. Keep going.
เดี๋ยวเฮล่าเฮล่า
<laughs> สวัสดีเกิด โอ้ยพี่โดนฉลามวะไม่เป็นไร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 มีนี่อยู่มีสลิงหนี
เฮียโดนแดกไอ้สัส
อะอะไรของมึง
ไม่ตายนัดเดียวเอง ทีเดียวเอง เอาดิ
เฮียเฮีย
ไม่มีตัวฟรีมีตัวฟรีข้างบน นี่ทิวลิงว่ะ
ตาย
เซเลอร์เกิร์ตาย
ชุบขึ้นฮิวฮิวฮิว
It's spider time!
หนีเลยเฮียแม่งหนีผมสไปเดอร์โกตาย
สามสิบวิสามสิบวิตาย
ต่อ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 
ขอแค่ดันรถขอแค่ดันรถ
โอ้ยเนี่ยดันไปดันไปดันไปตรงหินสองตัว ไม่ไม่ตายไม่ตายไม่ได้
เฮล่าล่วงแล้ว
เจ็บตายเจ็บตายเจ็บตาย
เฮล่าเจ็บหนัก
แต่ละ
โอ้
venom ตาย
โอ้โห
Only sixty seconds left.
จับมาแดกตรงนี้เลย
สวยสวยสวยแพนสวยสวยสวย
ผมบอกแล้ว ผมเป็นหมาไอ้เหี้ยถอยได้ถอยแล้วพี่
That's it! Don't let anything stand in your way.
สวยแพน venom มาฆ่ามา
อืม
สวย
สวยพี่
มีแทงให้อยู่มีแทงให้อยู่ยิงค้ำจุนเลยอะ
This is your big chance!
ไม่ต้องแหลมก็ได้นะไม่ต้องเอายันบันบ้าเลยนั้นแล้วคนไม่ใช่อะไรฮิว
ถอยแล้วผมถอย
ฮิวฮิวมันฮิวไม่ไหวฮิวมันฮิวไม่ไหว
เฮ้ยเพื่อนแดกเพื่อนแดกหมดเพื่อนแดกหมดชนะ
สวย
โอ้สวย
The current score
ไงล่ะ venom
เฮ้ยเฮล่าเราเล่นอย่างดี
three, two.
ไอ้เหี้ย venom เป็นไง
แต่แล้วน้องแพนไม่โหดกัน
ขออนุญาต
Time to switch things up,
จับไปแดก
including which side you're
เว
แทงสอง
on.
นอมเราโหดกันเยอะ venom เราอะ
ไอ้เหี้ย
แทงสองผมขออนุญาตละลายแทงก่อนเลย
เนี่ยพี่ว่าแท้งหนึ่งอะพอเว้ยขอเป็นตัวตีสักสองตัว
ตัดดัน
แล้วก็ตัวล้วงตัว
The right heroes could make
หนึ่งอะ
เอ อ
all the difference.
คอมเนี้ยโหด อยู่
I'm here to finish the fight that my father began. I hope I make him proud.
น้องแพนอะระวังเลย เดี๋ยวพี่เออเล่นเพนนี้ฮะ
What the fuck is this piece of shit?
เฮ้ยเดี๋ยว
ด่านไหนถ้าด่านด่านเดียวกันยังไงก็ Venom อะถ้าด่านเมื่อกี้ถ้าเราแค่กันอะก็
อ๋อเอ้าแทงสองว่ะเอาไงดูลิสไหมกูอะ
This fight, I'm here to finish the fight that my father began.
ไม่แน่ใจ เหมือนกัน
I hope I
ด่านกัน
มันเล่นเฮล่าโหดอยู่แล้วนะ
make him proud.
ฮะ
ไม่หมายถึงว่าไอเนซี่อิสก็อตอะมันเล่นเฮล่าโหดอยู่แล้วมันเปลี่ยนมาเล่นนั้นทำไม
I'm not a hero. I'm the Punisher.
แสดงว่ามากับอีพิมพิมพ์นี่แหละ
อ่า
มัน
They'll be coming in thirty
ไม่ได้
แครี่นะเออกูแครี่ก็ได้
เออแครี่มาเลย
พี่เดี๋ยวเราเราเล่นตรงนี้นะ
Two, one!
ตรงไหนน้อง
ตรงผมติ๊กอะข้างล่าง
เออ
ตัวอะไรมา
venom
venom
You need to stop that vehicle in
ไปนำไปนำเจ็บไว้ตัวล้วงเห็ดล้วงล้วง
ตายตายตาย venom ตาย venom ตาย
ตาย
มันได้ฮิว
ไอ้เหี้ยเหี้ยเอ้ย
เฮ้ยมันหมดแล้ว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 หายไปไหนวะพิชาร่าอยู่ในบ้านพิชาร่าอยู่ในบ้านหมดแล้ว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 
อยู่พี่อยู่พี่
เรียบร้อย
ตาย
โอ้โหกูโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮล่าฟรีอยู่เฮล่าฟรีอยู่ข้างหลัง
อ๋อเฮล่าแต่คุณตัวน้อยโดน
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลังไปไปเข้าหลัง
เฮ้ยมันจะเอาพี่
มันอยู่ข้างบนนะ มันไต่ไปข้างบน บนหลังคา เฮ้ยนี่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 
โอ้ยจะตายเหี้ย โอ้มันโดนกูได้ไงวะ
โอ้โดน
อืมไอ้เหี้ยปลาเตะไอโค ยืนกันกระจุกหน่อยเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันเอามันสีเลงกู
สีเหลี่ยงผมหรือเปล่าพี่
เหรอตกใจแม่งสีเหลง
ใช่ ทีชาร่า
ตาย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 
สวย
เฮล่าตาย
เจ็บเยอะเจ็บเยอะ
กูไม่ไหวละ
ไปน้อมตาย
ไม่ต้องตาย
ตาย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 
สวยตายสอง เฮล่าไม่ได้ใช้เฮล่าไม่ได้
อุ้ยมันจะตายแล้วมันมันโลแล้วอ่ะโทษโทษโทษ
สวยอ้าว
กูมีกันกูมีกัน
ทีชาร่าได้ปะ ด้านหลังอะฉลามโดนอะฮิวเราหายไปหนึ่งแล้วนะ
เออเสือดำอ่ะเสือดำ
เรามีฮิวตัวเดียวด้วยนะเรามีฮิวตัวเดียว
โอ้โดนอยู่ดีว่ะ แลกได้ไหม
ตาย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 
สวยสวยสวย เราเรากันโซนนี้ได้นานกว่ามันนะ
เวนอมเวนอม
เฮ้ยกูมันจะเอากูช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่เป็นไรฉลามตายฉลามมันตาย
ตายตายตายกูตาย
ว่าผมโดนตัวอะไรยิงฟรี เฮ้ยไอรอนแมนไอรอนแมน
ตายตายไอรอนแมนตาย
โอ้โอ้โอ้ ฉลามหันมาฮิวหน่อยดิ
โอ้โหโดนอะไรอะโดนอะไรอะไอ้เหี้ยโอ้โหวากันดา
แม่งล้วงโหดชิบหาย
ตาย
สวย ไอรอนแมนตาย
ตาย
เฮ้ยตอนแรกก็ดีอยู่แล้วทำไมอยู่ดีหยิบด็อกเตอร์มา
เออ เอ้าสวยดิ
สวยไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ให้มันถอยให้มันถอยให้มันถอย
ผมเล่นบนหลังคานะ ผมแม่ง ผมต้องเล่นอยู่บนหลังคานี้ว่ะบนหลังคานี้ก็อยู่ไม่ได้ด้วย หึ มันเฮ้ยใครปาอะไร
Only sixty seconds left.
คีชาร่ามาคีชาร่ามาหลังพี่
ปลาตายปลาตาย กล้องกล้องหลังตีมึง
โอ้ยเอ้ย ยิงหน่อย เฮียโลกเลยสัตว์ ไอ้ออม
คีชาร่าตกแมปปะน่ะ
ยังไม่ตกยังไม่ตก
ไปไหนแล้ววะ
ถูกพี่
โอ้ย
คีชาร่าเจ็บ
ตาย
เอาแล้วแมปเขายิงที่อะไรโดนบ้างวะเนี่ย อ้าว <laughs> แม็กซิมัมเออ
ตาย
The final ten seconds.
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันดันไม่ทันเว้ย
ไอ้เหี้ยแม่งแม็กซิมัมแล้วก็ตาย เอ้ยมันวาร์ปมันวาร์ปปะไม่ใช่
โอ้ยโอ้ย
Final score, three, two, one.
ไทม์เลฟคืออะไรสิบเอ็ดกับศูนย์วิ
อ่า
ชนะเลยดิ
Victory!
ใช่พี่คือถ้าสมมติว่าเราดันมันสุดถูกป่ะพี่
อือฮึ
แล้วมันดันเราก็ได้สามแต้มเหมือนกันอ่ะ มันจะเอาเวลาของมันกับของเราอ่ะที่ทำได้อ่ะมาลบกันแล้วคืออันนั้นอ่ะเวลาที่เรา
อ๋อ จะได้เล่นรอบสุดท้าย
เรา รอบสุดท้ายกันว่า
อ๋อ
ในเวลาแค่เนี้ยใครดันได้ไกลกว่ากัน เก็ตป่ะพี่
เข้าใจละ อีกตาหนึ่งขึ้นบอลหนึ่งเว้ย
ไป ตาสุดท้าย
เฮ้ยอ๋อแดก แดกกี่คนเนี่ยแดกสามไอ้เหี้ย
มาว่ากูคิวน้อย กูยี่สิบสามคิวก็จริงกูหมื่นสี่พัน damage มึงไปว่าไอ้กล้องนู่น หมื่นสามพัน
เอา
damage